ขอออกกฎหมายนิรโทษกรรมเถอะมันขวางทักษิณไม่ให้กลับบ้าน ก็ไม่เป็นไร ขอเอาเป็นว่า เอาแค่ ผู้บริสุทธิ์ประชาชนผู้มาร้องเรียนทั้งหลายแล้วติดคุกทั้งหลายเนี่ยขอเอาตรงนี้ก่อน
การประกาศไม่ขอรับการนิรโทษกรรมของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเพื่อให้มวลชนที่ร่วมอุดมการณ์ทางการเมืองได้รับอิสรภาพโดยเร็วผ่านการเดินหน้าออกกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนายวรชัยเหมะ กลายเป็นไฟเขียวและเรียกความเชื่อมั่นของมวลชนที่กำลังสงสัยในแนวทางการเมืองของรัฐบาลถึงการช่วยเหลือเพื่อนร่วมอุดมการณ์ในการเรียกร้องประชาธิปไตย การประกาศแบบเสียงดังฟังชัดนอกจากจะสร้างความมั่นใจให้กับมวลชนแล้วยังเป็นการประกาศให้สังคมรับรู้เพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามต่อความยาวสาวความยืดและยังเป็นการพูดอย่างชัดเจนถึงเจตนารมณ์ในการเดินหน้านิรโทษกรรมกับผู้ที่ได้รับผลกระทบทางการเมืองครั้งนี้
และไม่นำ กฎหมายเพื่อความปรองดองหรือกฎหมายนิรโทษ หรือกฎหมายใดๆที่เกี่ยวกับการปรองดองเนี่ยมาปนกัน ในเรื่องนี้ยังยืนยันนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชน ผู้เป็นเหยื่อทางการ ทางการเมืองนะครับโดยเฉพาะการชุมนุมไม่ว่ากลุ่มไหนสีไหนนะครับ
หากย้อนดูเนื้อหาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับนายวรชัยเทียบกับของร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงสาระสำคัญส่วนใหญ่ของนายวรชัยเน้นการนิรโทษกรรมให้กับประชาชนทุกกลุ่มที่ร่วมชุมนุมทางการเมืองตามสิทธิ์ของรัฐธรรมนูญตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมทั้งผู้ที่ต้องโทษและยังถูกดำเนินคดียกเว้นในส่วนแกนนำและผู้สั่งการให้มีการเคลื่อนไหว ขณะที่เนื้อหาของร้อยตำรวจเฉลิมแม้จะมีเนื้อหาคล้ายกับของนายวรชัยแต่เนื้อหาบางส่วนยังรวมถึงการนิรโทษกรรมแกนนำผู้มีอำนาจพันตำรวจโททักษิณและยังมีการเยียวยาเพิ่มเติมจากรัฐบาล ซึ่งแม้จะเป็นแนวทางที่เคยหาเสียงไว้แต่แกนนำพรรคเพื่อไทยประเมินว่าจะเป็นการเรียกแขกส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลมากกว่าฉบับของนายวรชัย การนิรโทษกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์อย่างนายสุขุมนนสกุลและนายอัษฎางค์ปานิกบุตรเห็นว่าเป็นสิ่งที่ฝ่ายการเมืองควรทำตั้งแต่ต้นที่เกิดปัญหาเพราะประชาชนที่ร่วมชุมนุมเป็นชาวบ้านที่ใช้สิทธิ์ตามระบอบประชาธิปไตยซึ่งการนิรโทษกรรมประชาชนที่ถูกจองจำจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่คนแสดงมองว่าการบังคับใช้กฎหมายยังมีมาตรฐานไม่เท่ากันเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมก่อนเริ่มต้นการพูดคุย การเดินหน้าออกกฎหมายนิรโทษกรรม แม้จะไม่ทำให้เห็นผลในทันที เพราะด้วยขั้นตอนที่ต้องใช้เวลาในการถกเถียงของฝ่ายนิติบัญญัติ แต่จะเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้สังคมเห็นว่า ฝ่ายการเมืองได้แสดงความจริงใจ และร่วมกันช่วยเหลือประชาชน ที่ตกเป็นเหยื่อการเมือง กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต จตุพร สุวรรณรัตน์ NBT News Focus